갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가
เมื่อเราแกะกุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำกุ้งค่ะ มาแช่น้ำโซดาค่ะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ
불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
เมื่อแช่กุ้งจนครบเวลาแล้วนะคะ เราก็นำกุ้งขึ้นมาค่ะ และเสร็จแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ แช่ไว้เลยค่ะ เรามาทำน้ำราดตัวกุ้งกันนะคะ เริ่มจากน้ำปลา 5 ช้อนโต๊ะค่ะ ตัวน้ำปลาที่ใส่นะคะ เป็นน้ำปลาแบบไม่เค็มนะคะ มะนาวค่ะ บีบ 2 ลูกค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงนางฟ้านิดหน่อยค่ะ จะไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำกระเทียมดอง 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตัวหัวกระเทียมดองนะคะ 1 หัวค่ะ
대답 없이 미소만 짓는데 I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어
นำทั้งหมดนะคะไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ
I'm going, going, going crazy.
ค่ะ เตรียมกะหล่ำปีสำหรับรองกุ้งนะคะ หั่นเป็นฝอยๆเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ นำกุ้งที่แช่น้ำแข็งไว้นะคะ มาวางเรียงบนกะหล่ำปีค่ะ ก็ตักราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้เลยค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going
ลองชิมนะคะกุ้งสดค่ะ
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.
กุ้งหวานมาก
Going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy.
อร่อยค่ะ ก็ลองไปหาทำทานดูนะคะ นี่เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย